สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า TOS แต่ว่ามีลาวาเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะวู้ และตอนนี้นะคะเป็น map ในดวงใจเลยนะคะ ไม่เคยจะเล่นผ่านอะแต่ว่าก็ชอบเล่นนะคะ เล่นจนกว่ามันจะผ่านนะคะ โอเคนะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยค่ะไปเล่นกัน เล่นกันจนกว่าจะไอ้นี่นะคะผ่าน ถ้าไม่ผ่านวันนี้นะฉันจะเอ้ย นั่นไง เป็นจริงค่ะไม่ผ่าน ดู โอ๊ย เผลอไม่ได้จริงเผลอไม่ได้จริงดูดิ คือแป๊บเดียวลาวามันมาแล้วอะ อย่าเล่น obby เก่งเกินไปนะไม่งั้นจะตกตุยอย่างนี้นะ ดู คือแป๊บเดียวคือเราตกตึกตุยหมดเลย ข่อยจะผ่านไปบ่นี่ ข่อยยังบ่ผ่านเลยนี่ โอ้ย กางเกงนี่ฟรีนะคะกางเกงที่เราใส่นี่ฟรีไว้ตามไม่ทันนะสิลาวา อุ้ยนั่งอะไรอ่ะ ว้าว เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบยังไงก่อนเอาดีๆ มันเกือบยังไง มันเกือบยังไงอ่ะ บวกหนึ่งความตายค่ะ ดู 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 มันจะผ่านไหมวันนี้ ใครมีวิธีเคล็ดใครมีเคล็ดลับบอกมาด้วยนะ คือมันยากแบบ คือบล็อกมันเล็กมากเกินที่เราจะกระโดดได้เนี่ย เส้นมันจะเล็กไปไหนอะเนี่ย มันแคบมากเลยนะรู้ไหมว่าเส้นที่เรากระโดดเนี่ย มันแคบมากเลยนะ เอะอะอะไรก็มันก็ตกเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ ไอ้สไลเดอร์เนี่ยมันยากมากเลยนะ เห็นไหมอันนี้เดินได้เปล่าอะเดินได้เนาะ ไป อันนี้ easy ต้องหาจังหวะปิ้วปิ้ว อันนี้ง่ายนะโอ้โอ้เจ็บ เจ็บหมด เร็วเร็วเร็ว ลาวามันขึ้น ใส่แล้วนะจะเร็วไปหน่อยนะ ลาวาขึ้นไม่ทันแล้วอะดูดิดูดิ ดูดิ ดูข้างล่างสิเป็นลาวา ลาวา โอ้ยโอ้ย ด่านเนี้ยไม่ชอบเลยอะดูดิ คือเราต้องค่อยๆไปนะทุกคนเราต้องมีสติปัญญา เนาะเราต้อง มันไปไกลอีกแล้วอ่ะ มันไปไกล ถ้าเราไปไกลกว่านี้นะคะแล้วก็จะตายแบบนี้แหละค่ะตายไม่หยุดไม่หย่อน ไว้เนี่ย เดินไปนิดหน่อยก็ไม่ได้ ป่ะไปเล่นกัน สงกรานต์นะคะสวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะสวัสดีวันสงกรานต์นะคะวันสงกรานต์วันแห่งความตุยนะ <laughs> วันที่มีลาวานะคะวันสงกรานต์เล่นลาวากันไหม มันขึ้นไม่ทันเนี่ย ไอ map ดราม่า obby นี่มันง่ายมากเลยนะแต่ว่าด่านนี้แหละ ไม่เคยด่านนี้มันก็มีดราม่าเหมือนกันนะทุกคนข้างบนสุดเลยข้างบนสุดจะเป็นพื้นหาย พื้นหาย พื้นหายหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้คือตุยไม่หยุดไม่หย่อน ดูค่ะดู เออ ไม่ทันทำอะไรเลยอะตุยละ ดู โอ้ my god นี่ไงได้ละได้ละ MMV เล่นไปแล้วค่ะ เหมือน MM2 เลยอะ แต่อันนี้เราต้องใช้สเต็ปหน่อย อุ๊ยแล้วรอเพื่อนทำไมอ่ะไม่ไปเล่นเองอ่ะ ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเหรอ หาคุณไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเหรอ มารอเขาอ่ะมารอคนอื่นเขาอ่ะ คุณรู้บ้างเปล่า อุ๊ยลาวา ดูดิมันขึ้นมาไวมาก คือแป๊บเดียวอ่ะมัน5 นาทีแล้วนะยังไม่ผ่านเลยอ่ะ คืออันนี้ก็ ง่ายๆนะคะแต่ว่ามันยากตรงนี้แหละ คือสไลเดอร์มัน ไม่อยากพูดละ เบื่อ ลาวามันขึ้นมาไวมากเลยอ่ะดูดิทุกคนดูดิ คือขึ้นไวไปไหนคะคุณพี่ขึ้นไปไหนคะ โอ้เราก็พูดไม่ชัดซะด้วย ขอไปด้วยนะ วันนี้กลืนน้ำลายบ่อยไปหน่อย <laughs> ไปไงเนี่ย ต้องค่อยๆไปนะคะตรงนี้ คือประเด็นคือเราไปไกลแล้วนะ แต่ว่า เดี๋ยวมันก็จะตายอีกอะทุกคน คอยดูนะเดี๋ยวเราก็ตายอีก เพราะว่าลาวาที่ขึ้นมาเนี่ยแหละ วายตามไม่ทันนะสิ ตามไม่ทันนะ ตามไม่ทันนะ ตามไม่ทันขออภัยด้วยนะ เราช้าเกินไปปะเนี่ย เราช้าเกินไปเปล่า เราช้าเกินไปหรือเปล่า ไม่ช้าเนาะ มันจะขึ้นไปตอนไหนเนี่ย คือ มันยากตรงนี้แหละ เนี่ยแล้วคุณพี่มันจะเล็กไปไหนคะเนี่ย จะ ขอให้เจ้าของแมปแบบแก้แมปให้มันง่ายกว่านี้ได้ไหมอะ คือเรามาไกลแล้วนะ แต่ก็ได้ดูดี ดูดี สำหรับคนที่เล่น tower เก่งนะคะก็จะผ่านไปตั้งแต่ชาติหน้าแล้วค่ะ แต่ชาตินี้ไม่เคยจ้าไม่เคยเลยค่ะไม่เคย คือมันไม่เคยเลยอ่ะเนี่ย เป็นเพราะสไลเดอร์เนี่ยแหละ เล่นไปก็ตกไป คือแบบนี้มันบั๊กไปหน่อยนะทุกคน ต้องให้เจ้าของแมปมันไอ้นี่แก้ ปิวเปอร์ แบบนี้ง่ายกว่า เฮ้ย วันนี้วันสงกรานต์เด้อ ทุกคนดูดิมันชนกำแพงอะ แล้ววันนี้จะเล่นผ่านไหมเนี่ย แป๊บเดียวจะ10 นาทีแล้วโอ้ ยังไม่ทันทำอะไรเลยมันขึ้นมาเร็วแล้วเนี่ยโอ้ โอ้ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย FC เราจอยตามมาด้วยเนี่ยโอ๊ย ขึ้นมาไวจังอะ เห็นเขาไหมเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ เขาเล่นเขากระโดด obby อยู่เนี่ยเห็นไหม ต้องให้เจ้าของแมปเอาลาวาออกมันถึงจะง่ายกว่านี้ ถ้าเราตกลงไปเราก็จะไม่ตุย นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว เร็ว เร็ว เร็วมันมาแล้ว โอ้ ตกใช่ไหมเพื่อน เพื่อนตกต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ ตอนนี้9 นาทีแล้วนะ จะ10 นาทีแล้ว ตอนนี้มา10 นาทีแล้วแหละ มันต้องไปตัดต่อใน CapCut เนาะ เห็นไหมเวลาเรามาไกลมันก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย คือแบบนี้ตุยตลอดเลยค่ะ แบบนี้หัวร้อนมาก โอเค เดี๋ยวเราทำอะไรให้ดูนะ เห็นไหมเพื่อนตุยต่อหน้าต่อตา โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ